ห้ามพูดคำเดียวกัน
ห้ามพูดคำเดียวกัน
เดียวกัน ทะเล
อ่ะ
สามสองหนึ่งอ่าวไทย
อินโดจีนอะไรนะ
แปซิฟิก
อ่าวไทยครับ
อินโดจีนมาแรกง่าย
ชื่ออุปกรณ์การเรียนสามสองหนึ่งไม้บรรทัด
เครื่องคิดเลข
โปรเทคเตอร์
ไม้บรรทัด
เครื่องคิดเลข
มันกับโปรเทค
ชื่อตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์
<laughs> ฉันรู้ไหมเนี่ยสามสองหนึ่งแฮร์
มัลฟอย
ลอร์ดวอลเดอมอร์ลอร์ดวอลเดอมอร์
รี่
อุ้ยเกือบแล้ว
เธออะไร
มัลฟอย
แฮร์รี่
ไปต่อไปเลเวลสี่
ชื่อผู้หญิงที่ขึ้นต้นด้วยตัวที
มา
อะไร
สามสองหนึ่ง
ทีน่า
ตังเม
ทับทิมฮะเธอตังเมียมาจากไหน
ทีน่า
ตังเม
ตัวที
อ๋อ
ก็ตัวที
อ๋อใช่ใช่
เลเวลที่ห้า
เอา ชื่อผีไทยสามสองหนึ่งผีนางรำผีช่างแอร์นี่เป็นผีไทยใช่ไหม
ผีช่องแอร์ ไม่รู้ <laughs> ตัวละครวันพีซภาคอีสบู
<laughs> สามสองหนึ่งอู
แชง
เฮลเมโตเฮลเมโต
ซบ ฉันกำลังคิดอยู่ว่าแชงนี่มันฉันเจอหรือยัง
อุซบ
ตัวละครนารูโตะ
สามสองหนึ่ง
คา
ล็อก
นารู
คาชิ
ลี
โตะ
ล็อกลีนารูโตะคาคาชิรอดรอด
ชื่ออุปกรณ์ที่ใช้ไลฟ์สดสามสองหนึ่งขาตะ
มา
โทรศัพท์
อินเทอร์เน็ต
กล้องเธออะไร
อะไรนะ
โทรศัพท์
ขาตะกล้อง
อินเทอร์เน็ตนะเรามีสามคนก็ไลฟ์ได้เลย
เอายากๆนะอันนี้ต้องแพ้นะเอายากๆเลยนะ
จบที่พี่ เฮ้ย
<laughs>
ชื่อคนที่เคยมาออกช่องก่อนนอน
ได้เลย
ยากปะ ยากปะ
สามสองหนึ่งแค
พี่
กิ๊ก
ท
ยากจริงคิดว่าทุกคนจะตอบสลับกันอย่างเงี้ย
ดีแล้วแหละ
เอามา
เอามาของผม
ดีไอ
เราจะแย่งกัน เอามา